อ่ะ ผมนอนพอแล้วใช่ไหม ตื่นแล้ว พอแล้ววันนี้ นอนแค่นี้พอ ถูกปะ นะลูก นอนพอแล้ว อิ่มแล้ว นะ เนี่ยใช่ไหม นะ นะ อึด อึด ทำไม อยากให้อุ้มเหรอ ตื่นละ แค่นี้ อืม ยิ้มหน่อย อืม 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 อืมไหนจะเด้ง ให้อุ้มเหรอ ไม่อุ้มหรอก ไม่อุ้มหรอก ไม่อุ้ม เนาะ ไม่อุ้ม ผมไม่อุ้ม ไม่อุ้ม เออ ไม่อุ้มหรอก นะ อ่ะ มองไง มองอะลูก มองมา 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 เนี่ย ฮะ อืม คุยมาดิ ไม่คุยเหรอ ไม่คุยเหรอลูก ไม่คุยละ ไม่คุยละ ไม่คุยแล้วเหรอ คุยหน่อยนึง คุยหน่อยนึง คุยหน่อยนะ ไม่คุยแล้วเหรอ อืม ไม่คุยละ ไม่คุยละ บอกแล้วผมเพิ่งตื่น ผมตื่น ผมนอนแป๊บแป๊บเดียว นะ นะ ผมนอนแค่แป๊บเดียว ผมนอนแป๊บเดียวเอง อยากนอนอีกไหม ลูกนอนอีกไหม อืม นอนอีกไหมลูก อืม ไม่นอนละ ฮะ ไม่อยากนอนละ อุ๊บ อุ๊บ นอนวันละชั่วโมง ใช่ป่ะ วันละชั่วโมง อืมทำแบะ ทำแบะ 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 อ่ะ อ่ะ มาเขย่า โยกหน่อย โยกหน่อย โยก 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 อ่ะ โยก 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 โยกนะ โยก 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 หันมาทางนี้มา ตี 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 นัด หันมาทางนี้ลูก น้องณัฏฐ์ นัด เออไม่ยกไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ค่ะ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 